หลังจากที่เรานะครับ ฝึกในการหาความสัมพันธ์เวียนเกิดแล้ว บางครั้งนะ สิ่งที่เราต้องการจากความสัมพันธ์เวียนเกิดก็คือสูตรที่เราสามารถแทนค่า n เข้าเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นเรามีสมการ เรามีความสัมพันธ์ฟิโบนัชชี f n เท่ากับ f n ลบหนึ่งบวกกับ f n ลบสองสมมุติว่าเราต้องการหา f หนึ่งพัน นะครับ เราก็ จำเป็นที่จะต้องไปหา f เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบแปด ถอยหลังไป ไปเรื่อยๆ มันเป็นไปได้ไหมว่าเราสามารถจะมีมีสูตร นะครับที่แทนค่า n ปุ๊บเราสามารถ หาค่า fn ได้นะครับ คำตอบก็คือว่า มันมีความสัมพันธ์เวียนเกิดบางรูปแบบ ที่เราสามารถหาสูตรหรือสิ่งที่เราจะเรียกว่าผลเฉลยชัดแจ้งได้นะครับ บางอันณปัจจุบันยังหาไม่ได้ มันก็ยังมีการศึกษาอยู่แต่ว่าสิ่งที่เราจะสอนเราก็แน่นอนว่าเราจะสอนเฉพาะที่ มันมีสูตรที่เราหาได้นะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับตัวตัวอย่างที่เราใช้หลัก พื้นฐานก็พอที่จะหาได้นะครับ ให้ เอส เอ็น เท่ากับสาม เอส เอ็น ลบหนึ่ง โดยที่ เอส ศูนย์ เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เราก็ทำการกระจายเรื่อยๆ เอส เอ็น เท่ากับสาม เอส เอ็น ลบลบหนึ่งนะครับ เอส เอ็น ลบหนึ่งก็เท่ากับสาม เอส เอ็น ลบ ลบสองเรากระจายในลักษณะนี้จนกระทั่งถึง เอส ศูนย์ นะครับสามมันปรากฏขึ้น กี่ตัวนะครับที่เราเรากระจายออกมันจะเกิดขึ้นทั้งหมด n ตัวนะครับสังเกตจากอะไรนะครับเราอาจจะพิสูจน์แบบอุปนัยก็ได้แต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบ เร็วๆนะครับซึ่งได้ได้ผลเหมือนกันก็คือว่าสำหรับข้อข้อนี้เนาะบางบางอย่างต้องพิสูจน์แบบหนักๆอยู่นะครับแต่ข้อข้อนี้สังเกตว่าจาก n ไป n ลบหนึ่ง ห่างกันหนึ่งตัวสามมันงอกมาหนึ่ง จาก n ไป n ลบสองห่างกันสองตัว สามเพิ่มขึ้นมาสองตัวนะครับพอถึง เอส ศูนย์ n กับศูนย์ห่างกัน n n ตัวสามงอกขึ้นมา ทั้งหมด n ตัว เราก็จะได้ออกมาเป็นสามกำลัง n คูณกับ s ศูนย์ ซึ่ง s ศูนย์คือหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เราก็ยังพอหากันได้นะครับ ถัดไปนะครับ หาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะซับซ้อนขึ้น เอส เอ็น เท่ากับสอง เอส เอ็น ลบลบหนึ่ง เราทำการกระจาย เอส เอ็น ลบหนึ่ง ได้สอง เอส เอ็น ลบสองบวกลบหนึ่งนะครับ เราคูณเข้าไปนะครับ กระจายเข้าไป เราจะได้ ค่าคงที่ออกมาเป็น สองบวกหนึ่ง มาบวกกัน ขณะที่ตัวตัวนี้มันก็จะเป็นสองกำลังสองหรือสี่นะครับตัวนี้เอาสี่คูณกับ เอส เอ็น ลบสองก็เป็นสอง เอส เอ็น ลบสามบวกบวกหนึ่งนะครับ ค่าคงที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสี่ ในการบวกนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเฮ้ยไอ้ตัวสองนะครับที่อยู่หน้า S ตัวข้างหลังมันก็จะ เพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนะครับ พอถึง S ศูนย์ มันก็จะเป็นมีสองอยู่ทั้งหมด n ตัวนะครับ แล้วก็ระหว่างทางมันก็จะมีการบวก สองยกกำลังอะไรต่างๆมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีน้อยกว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าสัมประสิทธิ์ของ เอส เอ็น อ่า S ที่อยู่อยู่ข้างหน้าน้อยลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เอาเอาสองไป มันก็จะออกมาในรูปนี้นะครับ แต่จากเงื่อนไขว่า S ศูนย์นะครับเท่ากับหนึ่ง S ศูนย์เท่าเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้แทนค่ามานะครับ เป็นสองกำลัง n บวกสองกำลัง n ลบหนึ่งบวกกันเรื่อยๆถึงหนึ่งซึ่งตัวนี้ ใช้สูตร อนุกรมเลขาคณิตได้ออกมาเป็นสองกำลัง n บวกหนึ่งลบหนึ่ง นะครับ คราวนี้มาดูตัว สุดท้ายนะครับ สำหรับโจทย์ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็น บี เอ็น นะครับ บี เอ็น เท่ากับ เอ็น บี เอ็น ลบหนึ่งโจทย์ตัวนี้อยู่ในความสัมพันธ์เวียนเกิดตัวอย่างแรกเลยที่เกี่ยวกับการเรียงทหารนะครับ การเรียงทหาร n คนนะครับ พอเป็น n คูณกับ บี เอ็น ลบหนึ่งปุ๊บ บี เอ็น ลบหนึ่งกระจายมาตอนนี้สังเกตว่าตัวห้อยมันคือ n ลบลบหนึ่งละมันก็จะเท่ากับ เอาตัวห้อยนะครับ ตัวห้อยก็คือ n ลบหนึ่งคูณกับ b subscript ที่มันลดลงหนึ่งค่า ก็คือ n ลบหนึ่งลบหนึ่งก็คือ n ลบสองนะครับ กระจายกันต่อนะครับ bn ลบสอง ก็จะออกมาเป็น n ลบสอง bn ลบสามสังเกตว่าตัวสัมประสิทธิ์มันก็จะถอยมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ตัว ตัวคูณตัวนี้จะมากกว่า subscript อยู่หนึ่งนะครับเนื่องจากเงื่อนไขเริ่มต้นจริงๆมันมันต้องจบที่ มันต้องจบที่มันไม่จบที่ b b ศูนย์ตัวนี้จริงๆมันมันต้องจบที่ b b หนึ่งนะครับ มีความผิดพลาดตรงนี้นะครับ มันก็จะถอยมาจนกระทั่งถึง บี หนึ่ง นะครับแต่ บี หนึ่ง ของเราคือหนึ่งนะครับ เราก็คำนวณออกมาได้ n fact ตามที่เราเคยรู้เกี่ยวกับการเรียง สิ่งของที่ต่างกัน n สิบนะครับ ถัดไปเราจะ เราจะไปดูเกี่ยวกับ การหา สูตรนะครับของผล ของความสัมพันธ์เวียนเกิด ที่มีรูปร่างหน้าตา ประเภทหนึ่งที่ ที่เป็นตัวที่ศึกษากันมาเป็นอย่างดีในคลิปหน้านะครับ